ใครอยู่เชียงรายนะคะ แล้วมีร้านมาแนะนำค่ะ
ค่ะ
ข้าวหลามเจ้าเก่าเจ้าแก่ขายมานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ข้าวหลามดอนชัย
ทำเองทำเอง
เอ
อันนี้หวานน้อย อันนี้หวาน
ทำมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ เมื่อปี29นี่เองกระบอกละ 30 บาท
30
อันนี้25 บาท
อันนี้เป็น
อันนี้กระบอกเล็กหน่อย25อันนี้กระบอกใหญ่30 บาท
มันมี
อันนี้หวานน้อย มีถั่ว
ไส้ถั่ว
ถั่วดำ
ไส้ถั่วทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย ทุกกระบอกมีถั่วหมดเลย
สามกระบอก
สามกระบอก100ได้
สามกระบอกร้อย
<laughs>
สามกระบอกร้อยกระบอก 30ไม่ได้พูดเลยนะ
ได้
ไหมคะ
ไม่ทุกวันนะ ถ้ามันไม้ไม่มีก็ต้องหยุด
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณลุงตรงเนี้ย
หมู่บ้านสันสลี
สันสลี
จ้ะ
อืม
ตำบลปะอ้อดอนชัย
อ๋อก็เลยเป็นแบบว่าข้าวหลามดอนชัย
ข้าวหลามดอนชัยเพราะโรงเรียนอยู่นี่
อ๋ออยู่ก่อนถึงโรงเรียน
เดี๋ยวให้ลุงเปิด
จ้ะ
โอเค
คือกว่าจะได้ข้าวหลามสักกระบอกนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ
มัน
ต้องใช้เวลา คุณลุงก็ทำเองเหลากระบอกเองทุกขั้นตอนแบบนี้เลยค่ะขายกระบอกละ
ค่ะ
30 บาทเองถูกมาก รสชาติคือหวานมันกำลังพอดีเลยค่ะ เนื้อคือแน่นมากใครผ่านมาแถวนี้นะคะแวะมาอุดหนุนคุณลุงกันได้นะคะ
ใคร
ของดีตำบลป่าอ้อดอนชัย บ้านคุณลุงอยู่ไม่ไกลจาก115
บ้าง
คาเฟ่เลยค่ะจำร่มสีแดงๆคันนี้ไว้นะคะ
ค่ะ